แตงโมมาแล้วจ้า แตงโมหวานหวานสดสดๆจากไร่ ลูกใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆ หวานเจี๊ยบโบ แตงโมลูกโตๆ หวานสะใจ กัดคำแรกน้ำกระฉูด จะกินเล่น จะแช่ตู้ จะจัดใส่ตะกร้าไปฝากใครก็ดีดี อยู่บ้านก็ซื้อได้เลยนะครับ รถขายแตงโมมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วจ้า บริการด้วยใจไม่ต้องเดินทางไม่ต้องต่อคิว แตงโมเราคัดเองกับมือ สดจากสวนทุกวัน ไม่มีผ่านคนกลางจ้า รับประกันความหวาน รีบออกมาเลยจ้า แตงโมหวานหวานๆรถขายแตงโมวิ่งบริการถึงที่แล้วจ้า ใครได้ยินเสียงนี้รีบวิ่งออกมาเลยนะ
แตงโมแตงโมแตงโม รถขายแตงโมมาแล้วจ้า วันวันสดสดจากไร่มาแล้วจะรอแตงโม